สวัสดีครับน็อตครับอยู่กับเกม Octopath นะครับคราวนี้เนี่ยผมจะไม่พูดเกี่ยวกับสรุป patch หรือว่าสรุปไกด์อะไรสักอย่างนะครับผมจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้ครับความจริงอ่ะ สาเหตุแรกที่ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะลงเนื้อเรื่องของเกมนี้นะแต่ตั้งแต่แรกเลยครับแต่ว่าไปมามันกลายเป็นว่าผมมันรับหน้าที่อัปเดต patch ทุกๆสัปดาห์ซะงั้น ก็ แต่ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ควรจะกลับมาสู่รากเหง้าของตัวเองนะครับสาเหตุที่ผมกลับมาเนี่ยหลักๆคือตอนนี้ในช่วงเนื้อเรื่องเกมมือถือตอนนี้ผมค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรครับเพราะว่าผมเข้าสู่สถานะดองเพชรนะครับเพื่อจะได้รอตัวละครที่ตัวเองอยากจะกดครับและล่าสุดมันโดนเลื่อนออกไปครับผมเลยคิดว่า ถ้าให้รอต่อไปผมเฉาตายก่อนแน่เลย นับวันเนี่ยยิ่งไปติดอีกเกมหนึ่งมากกว่าที่จะเล่นเกมหมึกอีกนะพูดตรงๆนะ เพราะงั้นก็เลยจะกลับมาครับถือว่าเป็นการรื้อฟื้นในเรื่องของตัวเองด้วยครับแล้วผมตั้งใจว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไม่มีอะไรให้พูดนั่นแหละของเกมนี้ โอเคครับในส่วนเนื้อหาของคลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงการเดินทางของแหวนทั้ง8วงนะครับของเนื้อเรื่องภาคมือถือนั่นเองเดี๋ยวขอปูพื้นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ภาคมือถือมานะครับ คือในภาคมือถือเนี่ยจะมีการกล่าวถึงแหวนทั้ง8วงครับซึ่งเป็นแหวน8อาชีพนั่นแหละก็คือไอตัวละครเริ่มต้น8ตัวที่มีแต่ละอาชีพติดตัวครับนั่นคือแหวนของอาชีพนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งไอแหวนพวกนี้นะครับมันมีพลังของเทพประจำอาชีพอยู่ครับ ซึ่งหน้าที่ของตัวละครหลักในเนื้อเรื่องเราในเนื้อเรื่องภาคมือถือนะครับก็คือจะต้องรวบรวมแหวนทั้งหมดมาให้ได้ครับเพราะว่า ตอนนี้แหวนทั้งหมดอ่ะมันไปอยู่ในมือคนไม่ดีครับแล้วคนไม่ดีก็เอาแหวนพวกนี้ไปใช้ก่อวีรเววีรกรรมเยอะเยอะแยะมากมายจนทำให้ดินแดนมันวุ่นวายหมดเลยครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่เป็นตัวผู้ถูกเลือกนะครับที่จะคอยเก็บแหวนทั้งหมดมาครับ โดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไอแหวนพวกนี้มาถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าฟินิสนะครับ ฟินิสเนี่ยเป็นเทพที่เป็นพ่อของเทพของ12คนนะครับ รวมถึงเทพประจำอาชีพทั้ง8คนด้วยฮะ พอฟินิสนะครับมันเสียภรรยาของตัวเองไปครับ แล้วทำให้เศร้าเสียใจมากเขาก็เลยปล่อยลูกๆ12คนนะครับคอยดูแลโลกใบนี้ไปครับส่วนฟินิสก็คือออกเดินล่อนเล่ไปแต่ละที่เพื่อตามหาภรรยาของตัวเองครับซึ่งก็ไปเจออีกทีคือในนรกเลยก็สมควรแล้วนะก็คนตายนะต้องลงนรกต่อให้เป็นเทพก็เถอะ ซึ่งฟินิสนะครับก็มีวิธีที่จะชุบชีวิตภรรยาของตัวเองขึ้นมาครับก็คือการสังเวยลูกตัวเอง8คนครับก็คือ8อาชีพนั่นแหละ เทพทั้ง8องค์นะครับ และเพื่อชุบชีวิตภรรยาของตัวเองขึ้นมาครับแต่ว่ามันติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดฟีนิสนะครับใช้ลูกตัวเองในการสังเวยเพื่อจะชุบชีวิตภรรยาตัวเองขึ้นมานะครับก็หมายความว่าโลกใบนี้เนี่ยก็จะขาดการคุ้มครองของเทพทั้ง8อาชีพไปครับ คือต้องบอกว่าโลกทั้งโลกของในเกม Octopath นะครับมันอยู่ได้เนี่ยคือเพราะว่ามีพลังของเทพทั้ง8คอยช่วยดูแลอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดพลังของเทพทั้ง8มันหายไปเนี่ยก็หมายความว่าโลกมันก็จะเสียสมดุลครับแล้วก็ โลกก็จะจบสิ้นนั่นเอง ฟินิสคิดว่ามันดูไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เพราะว่าในโลกใบนี้เนี่ยตอนนี้มันมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็คือมนุษย์นะครับซึ่งมนุษย์เนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจากเทพทั้ง12องค์ที่เป็นลูกของฟินิสอีกทีครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้นับระดับญาติจริงๆอ่ะฟินิสก็เหมือนจะเป็นปู่โคตรทวดของเราอีกทีหนึ่งนะครับฟินิสเลยคิดว่ามันไม่แฟร์ที่จะตัดสินอะไรพวกนี้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบของตัวเองครับแล้วก็เป็นความโลภของตัวเองด้วยที่อยากได้ภรรยาตัวเองกลับมามีชีวิตครับ ฟินิสก็เลยตัดสินใจว่าจะสร้างบททดสอบให้กับมนุษย์ครับว่ามนุษย์เนี่ยมีค่าพอจะอยู่ต่อไปไหมหรือว่าลบๆทิ้งไปก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะค่อยสร้างใหม่ขึ้นได้ฮะ ฟินิสก็เลยเปลี่ยนลูกๆ8คนครับก็คือ8อาชีพหลักนี่แหละให้กลายเป็นแหวนครับแล้วก็ส่งไปให้มนุษย์ได้ลองใช้ดูครับเขาอยากจะรู้ว่ามนุษย์เนี่ยพอได้รับพลังของเทพไปแล้วเนี่ยจะใช้มันทำอะไรกันแน่ครับซึ่งก็ไม่ต้องสืบสายไปเหตุครับก็มนุษย์ก็คงเป็นมนุษย์นะครับพอได้พลังระดับเทพไปเนี่ยก็ใช้เติมเต็มความปรารถนาของตัวเองหมดเลยครับบางคนก็ใช้เพื่อเป้าหมายของตัวเองบางคนก็ใช้เพราะอยากจะแก้แค้นคนอื่น บางคนก็ โดนแหวน คุมสติจนตัวเองคลุ้มคลั่งก็มีครับคือมันอยู่ในระดับที่เรียกว่าต่อให้เป็นพวกคนที่มีจิตใจที่ดีงามขนาดนี้นะครับถ้าเกิดเผลอหลงเสน่ห์หรือหลงพลังของแหวนไปนะครับก็จะกลายเป็นคนที่คลุ้มคลั่งขึ้นมาได้ครับหรือบางทีก็กลายเป็นคนเลวขึ้นไปเลยก็มีเหมือนกันครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มทีละแหวนครับขอเริ่มจากแหวนวงแรกก่อนที่เป็นแหวนสำคัญที่สุดครับแหวนของนักบวชครับหรือแหวนของอาชีพ Cleric นั่นเองซึ่งคนถือครองปัจจุบันคือตัวเราเองนะครับก็คือตัวละครผู้ถูกเลือกในอยู่ในเรื่องของเกมภาคมือถือครับ โดยแต่แรกนะครับแหวนวงนี้เนี่ย จะถูกใช้ในคนสำคัญของโบสถ์นะครับก็คือคนที่อยู่ตำแหน่ง Flame Guard หรือผู้พิทักษ์เพลิงครับตำแหน่งเดียวกับซัสทอสคนดีคนเดิมของเรานั่นเองฮะ ซึ่ง ไอคนที่เป็นตำแหน่งนี้เนี่ยเขาจะใช้แหวนวงนี้นะครับในการต่อสู้กับพวกศัตรูครับแต่ว่า ถึงจะเป็นคนที่จิตใจดีขนาดไหนครับสุดท้ายก็คือโดนแหวนครอบงำอยู่ดีครับแล้วก็กลายเป็นคนคลุ้มคลั่งครับ สุดท้ายถึงจะไม่ใช่ทำเรื่องเลวร้ายก็เถอะแต่ก็เป็นคลุ้มคลั่งและทำร้ายคนอื่นอยู่ดีครับ ซึ่งฟินิสนะครับหลังจากที่เห็นมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยเก็บแหวนวงนี้มาครับเก็บกับตัวไว้ก่อนแล้วก็รอดูต่อไปครับซึ่งพอรอมันหลายร้อยปีหลายพันปีแล้วเนี่ยฟินิสเริ่มรู้สึกแล้วว่า มนุษย์เนี่ยมันก็คงทำได้แค่นี้แหละนะก็คือพอได้แหวนพลังเทพไปเสร็จเนี่ยก็เอาไปใช้ทำอะไรตามที่ตัวเองต้องการหมดเลยครับฟินิสเลยตัดสินใจที่จะให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับมนุษย์ครับก็คือฟินิสเอาแหวนของอาชีพ Cleric นะครับให้กับตัวละครผู้ถูกเลือกครับก็คือตัวเราผู้เล่นนั่นแหละ โดยเป็นบททดสอบสุดท้ายก็คือถ้าเกิดผู้ถูกเลือกคนนี้นะครับสามารถรวบรวมแหวนกลับมาให้ฟินิสได้นะครับก็จะถือว่ามนุษย์ยังมีค่าพอที่จะให้มีชีวิตต่อไปครับแต่ถ้าเกิดไอ้ผู้ถูกเลือกคนนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะรวบรวมแหวนมาได้หรือว่าตัวเองอ่ะเผลอหลงในพลังของแหวนไปนะครับฟินิสก็จะถือว่ามนุษย์ไม่มีค่าแก่การอยู่ต่อครับเขาก็จะลบโลกนี้ทิ้งไปเลยแล้วเขาก็ไม่สนด้วย คือต้องบอกฟินิสมันมีพลังระดับนั้นแหละเพราะว่ามันคือเทพสร้างโลกเลยนะมันเป็นเทพพ่อที่สร้างโลกครับ เพราะงั้นปัจจุบันเนี่ยไอแหวนของนักบุญเนี่ยมันก็เลยจะอยู่กับเราครับแหวนของอาชีพ Cleric ฮะสาเหตุที่แหวนวงนี้สำคัญที่สุดครับเพราะว่าแหวนวงนี้คือแหวนของประจำอาชีพ Cleric ก็คือแหวนประจำตัวของเทพเอลฟิกนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องภาค1กับภาค2เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะว่าเอลฟิกเนี่ยถือว่าเป็นเทพที่สำคัญที่สุดนะในบรรดาเทพทั้ง8องค์นะความจริงต้องบอกทั้ง12องค์นั่นแหละ คือที่ผมย้ำว่า8กับ12เนี่ยเพราะว่าไอ้4องค์ที่เหลือมาเป็นเหมือนตัวประกอบอะครับโผล่มากระจึงนึงเองแต่หลักที่เด่นจะเป็น8คนนะคืออาชีพหลักนั่นแหละ เอลฟิกเป็นเทพที่มีพลังเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของแหวนวงนี้เลยจะมากที่สุดตามไปด้วยครับ ซึ่งเราก็ใช้แหวนวงนี้เนี่ยในการคอยช่วยเหลือแต่ละคนมาคนในดินแดนนี้มากมายนะครับแล้วก็รวบรวมแหวนมาได้ครบครับซึ่งปัจจุบันแหวนวงนี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมแหละ คือต้องบอกว่าเอลฟิกเนี่ยที่เป็นเทพประจำแหวนเนี่ยติดเรามากนะครับคือเรียกว่าดูแลเรายิ่งกว่าดูแลลูกอีกครับคือ มันอยู่ในระดับที่เรียกว่า ใครห้ามแตะแหวนวงนี้เด็ดขาดนอกจากตัวเรานะครับคือมาระดับนั้นเลยอะ เอลฟิกนี่ก็ห่วงใช้ได้อยู่นะฮะอันนี้ก็คือน่าจะถูกใจเรามากนั่นแหละเพราะว่าตัวละครผู้ถูกเลือกนะครับมันจะถูกบรรยายไว้ในเนื้อเรื่องก็คือเป็นคนที่มีจิตใจที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์มากครับแล้วก็เป็นคนดีมากด้วยดีแบบ ไร้มลทินนะครับ ถึงความจริงไอ้ตัวละครเราเนี่ยมันจะดูกาวๆบ้างบางฉากก็เถอะนะมันกาวนะไปหลายฉากอะ โอเคจบไปแหวนวงนี้แหวนอาชีพ Cleric ไปแล้วต่อไปจะพูดถึงแหวนอีก7วงนะครับซึ่ง7วงเนี่ยก็จะ ตกไปอยู่ในมือของแต่ละคนแล้วก็ส่งผ่านไปเรื่อยๆครับซึ่งที่เรารู้ล่าสุดก็คือเริ่มจาก3วงแรกก่อนครับที่ผมจะพูดก็คือ แหวนของอาชีพ Warrior แหวนของอาชีพหมอยา Apothecary แล้วก็แหวนของอาชีพ Thief นะครับหรือแหวนของโจรนะครับ3วงนี้ครับถูกตกไปอยู่ในมือของไลแบกครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ภาคหนึ่งมาแล้วเล่นไปจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับคุณก็จะรู้นะครับว่าไลแบกมันเป็นใครครับมันคือตัวร้ายที่สุดของเนื้อเรื่องภาคหนึ่งนั่นเอง รีแบกนะครับสามารถเก็บแหวนทั้ง3วงนี้มาได้ครับแต่ว่ารีแบกอ่ะด้วยความที่ว่ามันเป็นลูกสาวของเทพองค์ที่13นะครับที่ถูกเทพ12องค์อ่ะผนึกเอาไว้ครับรีแบกเลยไม่ต้องการในพลังของไอ้3ตัวไอ้วงนี้ครับเขาก็เลยเอาไปให้ลูกน้องของตัวเองครับ ซึ่งไอ้ลูกน้องของรีแบกเนี่ยก็จะเอาให้คนอื่นอีกทีนึงครับโดย2วงแรกนะครับแหวนของอาชีพ Warrior กับแหวนอาชีพ Apothecary นะครับคนที่ได้ไปคือเซราฟีน่าครับเซราฟีน่านะครับมีเป้าหมายที่จะขึ้นเป็นเทพองค์ต่อไปครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเก็บแหวนของอาชีพหมอยากับตัวไว้ครับส่วนแหวนอีกอันหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ให้อีกคนหนึ่งครับเพื่อจะได้ทำแผนการของตัวเองครับซึ่งคนที่ได้แหวนของอาชีพนักรบไปนะครับก็คือไททอสครับ วีรชนของศาสนจักรครับ ซึ่งไททอสเนี่ยใช้แหวนวงนี้ในการก่อวีรเวรวีรกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองยากับผู้คน แล้วก็ใช้พลังเนี่ยในการบงการอำนาจหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องครับเรียกว่าไททอสที่ก็เป็นคนที่ใช้แหวนอันนี้ที่คุ้มมากเลยครับคือใช้ก่อเรื่องได้เยอะจริงๆไอ้คนนี้ ซึ่งล่าสุดก็คือโดนเราตกมานะครับแล้วก็ได้แหวนทั้งสองวงมาแล้วทั้งเซราฟีน่าแล้วก็แหวนของนักรบนะครับก็อยู่กับเราหมดเลย ส่วนแหวนอีกวงนึงครับแหวนของอาชีพโจรครับคนที่ได้ไปหลังจากรีแบกครับคือชิเมออนครับสำหรับใครที่เล่นภาคหนึ่งมานะครับทุกคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ดีนะครับชิเมออนตัวร้ายบทสุดท้ายของเนื้อเรื่องพิมโรสนั่นเองครับ ชิเมออนนะครับถึงจะได้แหวนวงนี้ไปก็เถอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พิศวาสแหวนวงนี้ครับเขาก็เลยเอาแหวนวงนี้ไปให้คนที่ตัวเองสนใจอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือออกัสที่จะเป็นบอสในเนื้อเรื่องภาคมือถือนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดก็คือโดนเราตบไปเหมือนกันครับแล้วเราก็ได้แหวนของออกัสมาครับ อ่ะหมดไปแล้ว3วงตอนนี้ไปแล้ว4วงนะครับ ต่อไปอีก2วงจะเป็นคู่ของอาชีพ Dancer แล้วก็อาชีพ Scholar นะครับ แหวนทั้ง2อาชีพนี้นะครับตกไปอยู่ในมือของทาทาล็อกครับจักรพรรดินีของอาณาจักรกาโลฮาครับอาณาจักรที่อยู่ทางทิศตะวันตกของออสเทล่านะครับ ซึ่งทาทาล็อกนะครับตั้งใจที่จะครอบครองออสเทล่าทั้งหมดนะครับเขาก็เลยส่งแหวนวงหนึ่งมาให้กับพาดิสที่เป็นราชาทรราชที่อยู่ตอนนั้นครับโดยที่เขาส่งแหวนมาให้ก็คือแหวนของอาชีพ Scholar ครับแหวนของไอ้พวกอาชีพนักเวทนั่นแหละ ซึ่งพาดิสนะครับก็เอาแหวนวงนี้ไปใช้ก่อวีรเวรวีรกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสงครามแล้วก็ยังรวมถึงฆ่าลูกสาวตัวเองด้วยเพราะลูกสาวตัวเองไม่มาขัดขวางแผนการตัวเองครับฆ่าลูกเขยตัวเองอีกต่างหาก เรียกว่าพาดิสเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ระยำที่สุดในเรื่องแล้วครับ <laughs> ในเรื่องเนี้ย ซึ่งทาราล็อกก็ยังถือครองแหวนของนักเต้นไว้อยู่นะครับก็คือไปใช้เป็นพลังของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งก็ผลสุดท้ายก็จะโดนตัวละครตัวเอกของเรานะครับตบทั้งสองคนโดนตบหมดครับแล้วก็ได้แหวนทั้งสองวงมาเลยครับ ไปแล้ว6วงอีก2วงที่เหลือนะครับคือแหวนอาชีพพ่อค้ากับแหวนของอาชีพ นักล่านะครับคนที่ได้แหวน2วงนี้ไปนะครับอันนี้โชคดีหน่อยคือคนที่ได้เป็นคนดีครับ คนเคยดีดีต้องพูดงี้ คนที่ได้แหวนวงนี้ไปนะครับคือตระกูลฮิลเซนอฟครับตระกูลของออสการ์นั่นเองซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับตระกูลฮิลเซนอฟเป็นตระกูลที่ดีมากนะครับเป็นตระกูลคนรวยที่คอยใช้เงินของตัวเองนะครับในการช่วยเหลือประชาชน เรื่อยๆมาครับคือเขามีคติประจำตระกูลก็คือไอ้ที่เขามีความมั่งมีตอนนี้ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากประชาชนนะครับเพราะว่าเขาเป็นตระกูลเจ้าเมืองนั่นเองเขาก็เลยจะเอาเงินนะครับช่วยเหลือผู้คนอย่างที่ไม่แคร์อะไรเท่าไหร่ครับ คือเป็นตระกูลที่คอยช่วยเหลือทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าทรัพย์สินของตระกูลเฮลเซนอฟนะครับมันเยอะเกินไปครับมันเลยเป็นที่ต้องตาของโจรหลายๆคนนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับตระกูลเฮลเซนอฟก็ล้มละลายครับเพราะว่าหลังจากที่โดนหลอกหลายๆอย่างครับ ซึ่ง ในท้ายที่สุดนะครับตระกูลเฮลเซนอฟนี่คือเรียกว่าจะโดนฆ่าทั้งตระกูลแล้วครับแต่ว่าโชคดีที่ออสการ์เนี่ยได้พ่อช่วยไว้ก็เลยหนีรอดมาได้ครับซึ่งออสการ์นะครับตอนที่หนีตายนะครับพ่อของเจ้าตัวนะครับก็ได้ฝากแหวนสองวงนี้ไปให้ครับเพราะว่าเขาถือว่าแหวนสองวงเนี่ยเป็นสมบัติประจำตระกูลครับ ซึ่งออสการ์ก็ได้แหวนทั้งสองวงนี้มาครับแล้วก็เดินแล้วก็หนีมาเรื่อยไปครับ จนในท้ายที่สุดนะครับออสการ์ที่เจอความลำบากมากเกินไปแล้วก็รวมถึงเอาแต่คิดในใจประมาณว่าทั้งที่ตระกูลของตัวเองนะช่วยเหลือทุกคนมาตลอดทำไม ทุกคนถึงทำอย่างนี้กับตัวเองครับออสการ์เลยตัดสินใจว่าจะตั้งใจกำจัดสิ่งที่เรียกว่าความโลภออกไปจากมนุษย์ทั้งหมดนะครับรวมถึงความมั่งมีทั้งหมดด้วย เขาก็เลยเก็บแหวนวงหนึ่งไว้กับตัวเองครับก็คือแหวนของอาชีพพ่อค้าครับส่วนอีกแหวนอีกวงหนึ่งนะครับเขาก็ให้อีกคนหนึ่งไว้ครับโดยเขาขายให้กับผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งคนผู้หญิงคนนั้นก็คือเฮอร์มิเนียครับ เฮอร์มิเนียก็ใช้แหวนวงนี้ในการก่อเรื่องมากมายเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทำยาเสพติดเอ่ยใช้ในการลอบสังหารคนอื่นเอ่ยอะไรพวกนี้เอ่ยครับก็เรียกว่าก่อปัญหาเยอะเหมือนกันครับส่วนออสการ์นี่คือรอตักตวงผลประโยชน์จากเฮอร์มิเนียทีครับ ซึ่งสุดท้ายก็คือโดนเราตบเหมือนกันครับแล้วก็ได้แหวนทั้ง2วงกลับมาครับ ซึ่งในตอนล่าสุดนะครับหลังจากที่เราได้แหวนครบทั้ง8วงนะครับเรากำลังเอาแหวนตรงนี้ไปคืนให้ฟินิสครับ ทั้ง8วงเลยแต่สุดท้ายนะครับตัวร้ายแท้จริงก็เปิดเผยตัวตนออกมาครับนั่นก็คือซาสทอสครับซาสทอสนะครับมีเป้าหมายของตัวเองเหมือนกันครับก็คือการกำจัดสิ่งที่เรียกว่าความโลภและความทะเยอทะยานของมนุษย์ทิ้งไปครับคือต้องการกำจัดให้โลกใบนี้มันกลายเป็นโลกที่ทุกคนนะครับเป็นคนที่ไม่มีความต้องการอะไรเลยครับคือไม่มีความโลภอะไรเลยทั้งนั้นนะครับ คือเรียกว่า beyond กับออสการ์นะครับออสการ์นี่แค่ต้องการกำจัดความมั่งมีหรือความโลภในเงินตราของคนเฉยๆนะครับ ของซาสทอสนี่คือต้องการกำจัดความโลภทั้งหมดของโลกนี้ไปเลยครับ ซึ่งซาสทอสก็ได้แหวนทั้ง8วงไปนะครับแต่ว่าโชคยังดีครับเอลฟิกนะครับหรือแหวนของอาชีพ Cleric นะครับเขา เรียกว่า strong กว่าแหวนวงอื่นครับเขาก็วิ่งกลับมาหาเราคนทันทีครับคือฉากนี้มันฮามากนะตรงที่ว่าซาสทอสได้แหวน8วงไปหมดเลยใช่ปะแต่แหวนของเอลฟิกอยู่ดีวนกลับมาหาเราแทนนะ เป็นฉากที่ผมแอบขำนะแต่ว่ามันก็เป็นการแสดงเลยว่าคนที่ได้ครอบครองแหวนวงนี้ได้นะแหวนของอาชีพ Cleric ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์จริงๆเท่านั้นครับใครก็แตะไม่ได้ ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับหลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายก่ายกองนะครับเราก็สามารถจัดการซาสทอสได้ครับแล้วก็ส่งแหวนทั้ง7วงครับ7วงเนี่ยกลับไปสู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ได้ครับก็คือผนึกไว้เรียบร้อยแล้ว พลังของเทพก็ไหลเข้าสู่ดินแดนครับแต่ว่าแหวนของอาชีพ Cleric นะครับหรือแหวนของเอลฟิกเนี่ยก็ยังอยู่ติดกับเราเหมือนเดิมครับ ซึ่งถามว่ามันทำให้โลกเสียสมดุลไหมก็คงไม่เสียสมดุลเท่าไหร่หรอกมั้งดูจากที่มันยังอยู่กับเราตลอดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบนะครับของเรื่องของแหวนทั้ง8วงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับก็ในท้ายที่สุดก็คือเหลือแหวนของอาชีพ Cleric อยู่กับเราคนเดียวครับก็ถ้าไม่มีแหวนนี่เราก็กดกาชาไม่ได้นะ <laughs> อันนี้แซวๆนะ ส่วนอีก7วงก็ถูกผนึกไว้เรียบร้อยแล้วครับก็พลังของเทพทั้ง7องค์เนี่ยก็จะถูกไหลคืนสู่ดินแดนครับ ความจริงพลังของเอลฟิกนี่คงไหลกลับดินแดนไปนานแล้วแหละเพราะมีเนื้อเรื่องมันก็จะมีบอกอยู่นิดนึงอะ เอาละครับจนถึงจุดนี้นะผมก็ควรจะพูดว่ามีแค่นี้แล้วก็ปิดคลิปนะครับแต่ว่าความจริงแล้วผมยังมี spoil ให้อันนึงครับอันนี้ขอย้ำนะครับว่านี่คือ spoil ที่ร้ายแรงที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นภาคมือถือนะครับและยังอินกับเนื้อเรื่องนะครับ ถึงผมจะไม่อินแล้วก็เถอะตอนนี้นะ <laughs> คือ ความจริงอ่ะมันยังเหลือแหวนอีกวงหนึ่งครับที่จะถูกกล่าวถึงในเรื่องภาค2ครับซึ่งเนื้อเรื่องของเซิร์ฟเรายังไปไม่ถึงนะครับปัจจุบันที่ผมทำคลิปตอนนี้นะยังไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นผมขอติดแท็ก spoil ไว้นะครับ3 2 1แหวนวงสุดท้ายนะครับแหวนของผู้ล่วงหล่นครับแหวนของกาเดล่านั่นเอง โดยแหวนวงนี้นะครับคือแหวนที่เซลนะครับตัวละครหลักภาค2หรือเป็นพระเอกภาค2นะครับถืออยู่นั่นเองครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครหลักในแต่ละภาคของภาคมือถือครับตัวเราเนี่ยจะถูกเรียกว่า Chosen One ครับเอราเบชิโมโนก็คือคนที่เป็นผู้ถูกเลือกครับเซลก็มีตำแหน่งเป็นผู้ถูกเลือกเหมือนกันครับทุกคนก็จะเรียกเซลว่าผู้ถูกเลือกครับ Chosen One เนี่ยแต่ว่าความหมายของ Chosen One ของทั้งสองคนจะต่างกันครับตัวเราผู้เล่นเนี่ยเรียกว่าผู้ถูกเลือกเนี่ยเพราะว่าเขาคือผู้ถูกเลือกที่ถูกมากอบกู้ดินแดนแห่งนี้ครับในการรวบรวมแหวนกลับคืนสู่ที่ที่มันควรจะอยู่ครับ แต่ว่าของเซลนะครับเซลจะเป็นผู้ถูกเลือกที่ถูกเลือกให้เป็นภาชนะสิงสถิตของกาเดล่าครับเทพล่วงหล่นที่ตั้งใจที่จะกลับคืนชีพมาเพื่อทำลายโลกนี้ทิ้งฮะ ซึ่งผมชอบการตีความนี้นะคือมันเป็น Chosen One เหมือนกันครับแต่ว่า Chosen One คนละความหมายนั่นเอง เอาละครับและนั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังงงๆกับหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมีทยอยทำคลิป เจาะทีละเรื่องทีละเรื่องมานะครับผมลองทำอันนี้เฉยๆเพราะว่าอยากจะคือ รู้สึกเหมือนผมเนี่ยจะตั้งสเกลอะไรไว้ใหญ่เกินไปครับคือตั้งใจว่าจะทำเป็นประวัติยาวๆเลยแต่ผมคิดในใจว่ามัน ถ้ายาวๆหมดเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ยัดเกินไปแล้วทุกคนน่าจะเบื่อก่อนครับเพราะงั้นผมจะตัดสั้นๆแล้วกันแล้วก็เอาแบบทีละประเด็นประเด็นมานะครับแล้วผมค่อยแตกย่อยอีกทีนึงครับ สำหรับใครที่เล่นเนื้อเรื่องมือถือมาแล้วผมว่าทุกคนคงเข้าใจแหละส่วนคนที่ได้ภาคหลักอาจจะงงๆหน่อยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาแล้วก็คอยทยอยเจาะทีละอย่างทีละอย่างไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดชอบครับกรุณากดไลค์กับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับอันนี้ผมปกติผมจะไม่พูดอย่างนี้แต่ว่าไอคลิปข้อมูลเนี่ยอันนี้ผมขอพูดหน่อยแล้วกันครับอันนี้ผมใช้เวลาทำนานกว่าคลิปปกติเยอะมากครับโอเคครับไม่รบกวนเวลาของทุกท่านมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ